ก่อนจะไปเรื่องการปฏิรูปรัฐวิสาหกิจและการฟื้นฟูรัฐวิสาหกิจที่ขาดทุนนะครับรวมถึงการบินไทยเนี่ยเอาข่าวดีนิดนึงพี่เพิ่มนี่
ครับ ครับ ฮะ ครับ
ปี 57 ตัวเลขออกมาแล้วนะครับการยื่นขอส่งเสริมการลงทุนเนี่ย
ฮะ อืม
ทะลัก 2.1 ล้านล้านบาทครับพี่เบิ้ม
ฮะ
มูลค่าการลงทุนนะครับ
ครับ
ที่ยื่นขอสนับสนุนการส่งเสริมการลงทุนเนี่ย
ฮะ
เยอะที่สุดตั้งแต่ตั้ง BOI มาครับพี่เบิ้ม
อืม
เยอะที่สุดเลย
ฮะ
นี่แหละฮะ
ครับ อันนี้ก็เราไม่ต้องไปขอกู้งบนอกงบประมาณใช่ไหม2 ล้านล้านเนี่ย
ไอ้เงินเอกชนเขาอยากจะมาลงทุน
เงินเอกชน ต่างชาติเข้ามาลงทุน
แล้วเขาก็ขอส่งเสริมการลงทุนก็คืองดเว้นเรื่องโน้นเรื่องนี้
ครับ ฮะ
ลดหย่อนภาษีอะไรพวกนั้นอ่ะ
ครับ
คือเขาอยากจะลงทุนไง
ฮะ
มันสะท้อนอะไรมันสะท้อนความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่มีต่อประเทศ
แน่นอน ฮะ
ไอ้ที่เขาบอกว่าประชาคมโลกไม่มั่นใจเรื่องรัฐประหารการเมืองไทยประเทศไทยเนี่ย
ไม่เลิกกฎอัยการศึกเขาไม่มา
อันนี้คือความจริงที่มันบอกอยู่ในตัวเอง
ฮะ ครับ จริงๆเหรอใครเป็นคนพูดเลย
อ้าวนี่ฮะเลขาธิการ
ฮะ
BOI ครับ
ครับ
คุณหิรัญญาสุจินัย
อืม
อันนี้มันเป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นแล้ว
ฮะ
คือมันผ่านปี 57 แล้วเขาสรุปตัวเลขสุทธิแล้วฮะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่คาดการณ์ไม่ใช่อะไร
ครับ
เป็นตัวเลขจบแล้ว
ฮะ
2.1 ล้านล้าน
โอ้
เยอะที่สุดตั้งแต่มี
ฮะ
BOI มาฮะ
ครับ
โอ้โห
ทีนี้ก็มาดูเรื่องของ รัฐวิสาหกิจกัน
ครับ
นะครับเมื่อวานนี้ก็มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจครั้งที่ 3/2558 นะครับก็มีท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมหรือที่เราเรียกกันว่าซูเปอร์บอร์ดนั่นแหละนะฮะก็มีรายงานข่าวว่าในที่ประชุมจะมีการพิจารณานะครับการลงทุนโครงการขนาดใหญ่ที่มีมูลค่าลงทุนเกิน 1,000 ล้านบาทนี่3โครงการประกอบไปด้วยโครงการก่อสร้างรถไฟรางคู่ช่วงชุมชนถนนจิระนี่จากนครราชสีมานะฮะไปขอนแก่นนะครับอันนี้เจ้าของก็คือการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ระยะทาง185
ครับ
กิโลเมตรวงเงินลงทุนก็ 26,000 นะครับล้านบาทนะครับระยะเวลาก่อสร้างก็ตั้งแต่ปี 2558 ไปเสร็จ 2561 นะครับอีกอันหนึ่งก็คือโครงการพัฒนาศูนย์การขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟที่ท่าเรือแหลมฉบังของการท่าเรือแห่งประเทศไทยและโครงการขยายเขตระบบไฟฟ้าให้ครัวเรือนที่อยู่ห่างไกลของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็จะมีการ พิจารณาการอนุมัติการ3โครงการใหญ่ๆนี้นะครับนอกจากนี้ที่ประชุมของ ซูเปอร์บอร์ดนี้ก็จะพิจารณานะครับแผนฟื้นฟู ของรัฐวิสาหกิจชื่อดัง3แห่งครับน้องสันติสุข
ครับ
อันที่1ก็คือรฟท.รถไฟไทยชึกกระชักถึงกระชังไม่ถึงก็ช่างนี่แหละฮะอันที่2ขสมก.นะครับ คนโบกไม่เคยจอดแล้วครับแข่งกันอย่างเดียวซิ่งอย่างเดียวแล้วก็อันสุดท้ายก็คือการบินไทยและคุณเท่าฟ้า
ครับ
สาวสวยนะครับหนุ่มหล่อแอร์โฮสเตสแล้วก็สจวต3อันนี้นะครับ ท่านนายกประยุทธ์นะครับก็พูดถึง โดยเฉพาะของรฟท.น่ะไม่มีปัญหาล่ะแผนฟื้นฟูเขานะครับจะทำยังไงนะครับมีรายละเอียดนะครับแล้วก็ของขสมก.นะครับก็จะย้ายให้ขนส่งนะครับกระทรวงคมนาคมเข้ามาดูแลเองเลยรฟท.ก็ต้องให้กระทรวงการคลังเนี่ยเป็นคนไปดูแลแลกเปลี่ยนกับที่ดินอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะครับสินทรัพย์เนี่ยนะฮะเขาก็จะมาว่ากันในรายละเอียดแต่ทีนี้นายกก็พูดถึงเรื่องของการบินไทยเพราะมันมีข่าวส่งไปตามไลน์นะว่าการบินไทยจะล้มละลายแล้ว
ครับ ว่า โอ้ไม่จริงฮะ
ก่อนหน้าที่จะประชุมไง
ฟื้นฟูได้อยู่ยังฟื้นฟูได้
มันก็เลยกลายเป็น hot issue เป็นประเด็นใหญ่นะที่นายกต้องพูดถึงนะครับนายกบอกว่าเรื่องการบินไทยไม่ล้มละลายหรอกน้อง
อืม ครับ
นะฮะไม่ล้มละลายแน่นอนจะล้มได้ยังไงล่ะเพราะรัฐดูแลอยู่นะครับแต่ว่ามันมีวิธีในการที่จะฟื้นฟูแล้วก็ ปรับโครงสร้างใหม่นะครับคือต้องลดค่าใช้จ่ายลงแล้วเพิ่มรายได้จะทำยังไงบ้างลดค่าใช้จ่ายเช่นเส้นทางบางเส้นทางบินไปมันเจ๊งไม่คุ้มก็เลิกนะครับสินทรัพย์บางอย่างต้องที่มีอยู่ไม่มีประโยชน์ก็เอาไปขายซะอย่างเครื่องบินอย่างนี้เท่าไหร่22ลำก็ขายไปมันก็มีรายได้เข้ามาเนื่องจากว่าวันนี้มีการแข่งขันกันมากการบินเนี่ยมันเคลื่อนตลอดนะเราแข่งขันกับ
ครับ
low cost airline เราแข่งขันกับสายการบินที่เขามีคุณภาพนะครับแล้วเราจะอยู่อย่างนี้ก็คงจะไม่ได้อีกประกอบกับพนักงานตอนนี้งานมันซ้ำซ้อนกันเยอะนะครับพนักงานในการบินไทยก็มีอยู่เยอะจะต้องบริหารจัดการใหม่เห็นว่าอาจจะต้องปรับลดพนักงานซึ่งมีอยู่หลายหมื่นคนเนี่ยนะครับหรือลดไปประมาณลดแรกเนี่ยประมาณ 5,000 คนนะครับ เส้นทางบินต้องปรับทั้งใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแม้กระทั่งเอเย่นที่ซื้อตั๋วไป
ครับ
คือของการบินไทยก็จะมีเอเย่นไง
อืม ครับ
เอเย่นซื้อตั๋วไปแล้วซื้อตั๋วไปแล้วปรากฏว่า ขายไม่หมดนำมาคืน
ครับ
ถ้าหากว่าลักษณะอย่างนี้ซื้อตั๋วไปแล้วขายไม่หมดแล้วนำมาคืนต้องมีค่าปรับ
อืม
พลเอกประยุทธ์บอกไม่ได้ถ้าคุณซื้อไปซื้อเหมือนลอตเตอรี่ซื้อขาดไปเลย
ครับ
นะครับถ้าหากว่าซื้อไปแล้วเอามาคืนเหมือนมีค่าปรับเพราะว่าเวลาซื้อตั๋วเนี่ยเขาบอกว่ามันจะใช้ระบบของ Space Control น้องสนุกบอกว่าอันนี้เต็ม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 ใช่ไหม
อืม
ซื้อไม่ได้พอขึ้นไปบนเครื่องครับ
ว่าง
ว่าง
อืม
โล่งเต็มเลยเพราะระบบนี้ทำให้การบินไทยเสียโอกาสไง
ฮะ อืม
มันต้องไปปรับใหม่แล้วก็ต้องมาแข่งขันเช่นแอร์เอเชียเขามีขายซื้อตั๋วระบบออนไลน์ใช่ไหมฮะ
ครับ
ต้องทำระบบออนไลน์ ก็ยกเลิกไปเลยไอ้ระบบตั๋วเนี่ยระบบเอเย่นเนี่ยยกเลิกไปแล้วมาซื้อขายระบบออนไลน์แล้วปรับปรุงประสิทธิภาพทั้งหมดนะครับให้มันเกิดขึ้นสร้างขวัญกำลังใจให้คนของการบินไทยไม่อย่างนั้นถ้าปล่อยไว้อย่างนี้มีสิทธิ์ที่จะเจ๊งเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ยังมีโอกาสที่จะปรับปรุงแล้วก็ฟื้นฟูได้ทัน
อืม ครับ ครับ
นะฮะ
คือหนึ่ง
ครับ
ไม่เจ๊งแต่สองจะไม่เจ๊งต้องมีการ ฟื้นฟูกิจการ
ครับ
มันถึงจะไม่เจ๊งอันนี้เราต้องคุยความจริงกัน
ใช่ ครับ
มันต้องฟื้นฟูกิจการให้มีความสามารถในการแข่งขันและกลับมาเป็นรัฐวิสาหกิจที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย
คือ
มีรายได้เข้าแผ่นดินแทนที่จะเป็นภาระของแผ่นดิน
ครับ
อันนี้ต้องพึ่งพนักงานการบินไทยต้องช่วยกันนะครับ
ครับ
รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเอาประเด็นเรื่องแรกเรื่องใหญ่ก่อน
ครับ
เรื่องการจับปฏิรูปรัฐวิสาหกิจในภาพรวมเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้การประชุมคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือคนร.
ครับ
ชื่อ ชื่อเล่นเขาเรียกกันว่าซุปเปอร์บอร์ด
ครับ
ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานเนี่ยนะครับได้มีการพิจารณาแผนการปฏิรูปรัฐวิสาหกิจเห็นชอบกรอบและโครงสร้าง
ครับ
ปฏิรูปรัฐวิสาหกิจประเด็นสำคัญนะครับแนวทางที่เขาจะทำกันนะครับดูกรอบตรงนี้นะครับแล้วก็จะเห็นภาพที่ชัดเจน
ฮะ
ว่าแนวทางที่เขาจะทำเนี่ยเขาจะทำยังไงนะครับนั่นก็คือ จะมีการตั้ง องค์กรขึ้นมาองค์กรหนึ่ง
ครับ
เรียกว่าองค์กรเจ้าของรัฐวิสาหกิจอันนี้กราฟิกจาก Post Today
ฮะ
คือแต่เดิมเนี่ยรัฐวิสาหกิจก็คือกระทรวงการคลังถือหุ้น
ครับ
ทีนี้ จะมีการตั้งองค์กรขึ้นมาองค์กรหนึ่งเป็นองค์กรเจ้าของรัฐวิสาหกิจนะครับองค์กรนี้เนี่ยจะเป็นผู้ถือหุ้นรัฐวิสาหกิจแทนกระทรวงการคลัง
ฮะ ครับ
จะดูแลเรื่องการแต่งตั้งบอร์ด
ฮะ
จะดูแลเรื่องการจัดหาแหล่งเงินทุนจะพิจารณาเรื่องการอนุมัติโครงการประเมินผลงานด้วย
ฮะ
องค์กรนี้จะทำหน้าที่แทนมันจะเป็นองค์กรเฉพาะแล้วจะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะมีอำนาจหน้าที่เฉพาะเลยเป็นองค์กรอิสระ
ครับ
หรือเป็นองค์กรรัฐที่จะเข้ามามีบทบาทหน้าที่นี้โดยตรงนะครับ
ใช่
เรื่องนี้ที่ประชุมเนี่ยได้มอบหมายให้อนุกรรมการพัฒนาระบบกำกับดูแลและระบบบรรษัทภิบาลรัฐวิสาหกิจที่มีผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคุณประสานไตรรัตน์วรกุลเป็นประธานเนี่ยไปศึกษารายละเอียดนะไปออกแบบดูรายละเอียดว่าองค์กรเนี้ย
ครับ
คือทำหน้าที่ พูดกันให้เห็นภาพก็คือเป็นเหมือนโฮลดิ้ง
อืม
โอนหุ้นรัฐวิสาหกิจทั้งหมดมาถือแทนกระทรวงการคลัง
ครับ
นี่จากการเปิดเผยของผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายรัฐวิสาหกิจนะครับคุณกุลิศสมบัติสิริ องค์กรนี้จะทำหน้าที่ในลักษณะคล้ายๆกับโฮลดิ้ง รับโอนหุ้นรัฐวิสาหกิจมาถือแทนกระทรวงการคลัง
ครับ
ซึ่งมันก็คงต้องมีการออกกฎหมายอะไรมารองรับภาพใหญ่มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วทีนี้การกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจเนี่ย จะแยก ของรัฐอย่างเดียว
อืม
ไม่ใช่ว่ารถไฟเนี่ยต้องมีเฉพาะการรถไฟเท่านั้นเดินรถไม่ใช่ต่อไปอันนี้ในอนาคตนะครับ
ฮะฮะ ครับ
อันนี้คือภาพใหญ่ที่มีการพิจารณาเห็นชอบกัน
ครับ
และจะมีการเดินตามแผนนี้แล้วก็นอกจากนี้ก็ได้มีการอนุมัติขึ้นเงินเดือนโดยการปรับโครงสร้างเงินเดือนของพนักงานลูกจ้าง
ครับ
รัฐวิสาหกิจด้วยนะครับเมื่อวานนี้
ฮะ
ในอัตรา 6.5%
6.5% นะฮะ
35 แห่งนะครับรัฐวิสาหกิจเนี่ย
ครับ
ปรับฐานเงินเดือนขั้นต่ำจากเดิมอยู่ที่ 5,780 บาทเป็น
ครับ
9,040 บาทเพื่อให้สอดคล้องกับอัตราค่าแรงขั้นต่ำวันละ 300 แล้วก็ขยายเพดานค่าจ้างขั้นสูงจาก
อืม อืม
113,000 เป็น
ฮะ
142,840 บาทนี่เห็นไหมมีการอนุมัติหลายเรื่องนะครับ
ฮะ คือรัฐวิสาหกิจเนี่ยเขามีอัตราค่าจ้างเป็นทั้งหมดนี้58ขั้น
ครับ
นะฮะ ขั้นสุดท้ายคือขั้นที่58ก็คือ 142,830 บาท
ครับ
ขั้นแรกก็คือจากเพิ่ม 6.5% จากเดิมเนี่ยต่ำสุดคือ 5,780 นะครับขั้นที่1ก็จะไปเริ่มต้นสตาร์ทที่ 9,040 บาท
ครับ
นะฮะ
ทีนี้ในที่ประชุมซุปเปอร์บอร์ดเนี่ย
ครับ
ก็ยังได้พิจารณาอีกเรื่องหนึ่งทีนี้เฉพาะกรณีเลย
ครับ ฮะ
เรื่องการฟื้นฟูรัฐวิสาหกิจทีนี้เมื่อสักครู่ภาพรวมของระบบรัฐวิสาหกิจนะ
อ่า ครับ
จะมีการเพิ่มการแข่งขันของเอกชนมีการกำกับดูแล
ฮะ ครับ
สร้างระบบที่มันมีความเป็นเจ้าของชัดเจนก็คือให้มีองค์กรเป็นเจ้าของอันนั้น
ฮะ
ภาพใหญ่ของรัฐวิสาหกิจ
ครับ
ทีนี้รัฐวิสาหกิจที่มีปัญหาเรื่องต้องฟื้นฟู
ฮะ
ที่ประชุมได้เห็นชอบหลักการนะครับแผนฟื้นฟูกิจการของรัฐวิสาหกิจ3แห่ง
สามแห่ง
การบินไทย
ครับ
การรถไฟ
ครับ
ขสมก
ครับ
3แห่งนะครับ
ครับ
โดยในส่วนของการรถไฟเนี่ยนะครับมอบหมายให้กระทรวงคมนาคมกระทรวงการคลังไปหารือร่วมกันเกี่ยวกับการบริหารจัดการหนี้สิน
อืม ฮะ
ซึ่งการรถไฟเนี่ยนะครับจะโอนสิทธิ์การใช้ที่ดินให้กระทรวงการคลัง
การรถไฟนี่มีหนี้สินประมาณ80,000 ล้านฮะไม่เยอะหรอกฮะ
แต่ที่ดินเยอะ
อ่า
บริหารจัดการที่ดินยังได้ผลตอบแทนยังไม่คุ้มเท่าไหร่
ดีกว่าเอาให้เอกชนเช่าราคาถูก
โอนไปให้กระทรวงการคลังจัดการ
ครับ
ที่ดินใหญ่ๆแปลงใหญ่ๆนะครับที่โอนเนี่ย
ฮะ
สามแปลงนะฮะ
มักกะสันเนี่ยตรงเนี้ย
มักกะสัน
กิโลเมตรที่11
กิโลเมตรที่11ถ้านึกภาพก็คือวิภาวดีครับกม.
ครับ
11
แล้วก็ที่ดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้โห3 แปลงนี่
เออ นี่อันนี้เป็นแลนด์มาร์กเลยแหละ
ครับ
ครับ
แล้วก็จะมีการ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความชัดเจนในบทบาทของกรมรางกับการรถไฟ
ครับ
ก็ไอที่พูดเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
ฮะ
กรมรางก็ดูแลเรื่องราง
อืม
แล้วก็ให้เอกชนเข้ามาร่วมงานด้านการเดินรถไฟฟ้า
ครับ
เริ่มจากรถไฟฟ้าก่อนเอกชนมาแข่งขันในการเดินเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับอันนี้การรถไฟ
ฮะ ครับ ครับ
ขสมก.ก็คล้ายๆกันขสมก.เนี่ยก็จะทำหน้าที่ก็คือไม่ใช่เรื่องทำหน้าที่กำกับดูแลขสมก.เนี่ย
ฮะ อืม ฮะ
ทำหน้าที่เรื่องเป็นผู้ประกอบการเท่านั้นต่อไป
ครับ
ส่วนเรื่องการกำกับดูแลก็คือกรมการขนส่งทางบก
ฮะ
ก็คล้ายๆกันเห็นไหมจะแยกออกมาบทบาทการกำกับดูแลกับการเป็นผู้ประกอบการเนี่ย
ครับ ครับ
จะได้มีการกำกับดูแลแท้จริงนะครับ
ฮะ
เรื่องการบินไทยแม่เวลาน้อยจริงๆ
อ่า การบินไทยนี่เรื่องใหญ่เลย
การบินไทยสรุปคร่าวๆแล้วกัน
ครับ
แผนกู้วิกฤตฟื้นฟูการบินไทยเนี่ยนะครับลองไปไล่ดูนะครับ จะมีการปรับเครือข่ายเส้นทางการบินนะครับอันที่หนึ่งนะครับ
ฮะ อันที่หนึ่งนะปรับปรุง
เส้นทางการบิน
ครับเส้นทางการบินฮะ
มี3 กลุ่ม ก็คือเส้นทางที่ขาดทุนแน่นอนและขาดทุนต่อเนื่องอันนี้จะให้หยุดบินไปก่อน
ครับ
และใช้เวลา6เดือน12เดือนและ18เดือนในการพิจารณาจะกลับมาฟื้นฟูการบินอีกครั้งหรือไม่อย่างไร
ครับ
ส่วนเส้นทางที่ขาดทุนและมีแต่ว่ามันมีแนวโน้มที่จะทำกำไรได้จะพิจารณาปรับลดจำนวนเที่ยวบิน
ครับ
นี่เห็นไหมส่วนเส้นทางที่พอมีกำไรให้พัฒนาและเพิ่มการบริการนี่มันไม่ใช่อยู่ๆก็ตัดทุกเส้นทางอะไรเลยไม่ใช่นะครับต้องดูรายละเอียดด้วยนะครับในตารางที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นกราฟิกของกรุงเทพธุรกิจนะครับ
อืม ฮะ ครับ ครับ
เครือข่ายเส้นทางบินไอ้ที่หยุดบินกรุงเทพโจฮันเนสเบิร์กอันนี้หยุดบินนะ
ฮะ ครับ
แนวโน้มหยุดบินกรุงเทพลอสแองเจลิสกรุงเทพมาดริดกรุงเทพมอสโกเส้นทางที่ไม่ทำกำไรแต่ยังมีศักยภาพ
ครับ
กรุงเทพโรมกรุงเทพมิลานกรุงเทพบรัสเซลกรุงเทพบริสเบนกรุงเทพซัปโปโรกรุงเทพโคลัมโบ
ครับ
แล้วก็เนี่ยตามที่เห็นเนี่ยนะครับ
ครับ
นอกจากเส้นทางบินอันนี้คือการทำธุรกิจการปรับฝูงบินนี่เกี่ยวกับทรัพย์สินทีนี้
ฮะ
ฝูงบินก็คือแผนการขายเครื่องบินเก่า22ลำ
ครับ
ปลดระวางเครื่องบิน14ลำ
พี่จะซื้อลำหนึ่ง
แผนการปฏิบัติการและการเรื่องดูแลเรื่องต้นทุนนะครับการบริหารจัดการต้นทุนขายทรัพย์สินบางส่วน
ครับ ฮะ
และเครื่องบินที่ไม่ได้ใช้งานรวมถึงหุ้นที่ถืออยู่ในนกแอร์ หุ้นที่การบินไทยถือหุ้นนกแอร์ที่การบินไทยถืออยู่
ฮะ ครับ
39% นะครับมีแผนขายนี่เห็นไหม
ฮะ ไทยสมายก็ควรจะไปโละ
เหรอฮะ
มันก็เจ๊งเอาโอนของการบินไทยมาอยู่ไทยสมายอ่ะ
แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือการปรับโครงสร้างขององค์กร
ครับ
การลดพนักงานจาก 25,000 คนเหลือ 20,000 คน
ก็คือลดไป 5,000 คน
ลดไป 5,000 นะครับแต่เขาทำเป็นขั้นเป็นตอนนะฮะทั้งหมดนี้มันไม่มีเวลาแต่ว่าจะทำเป็นขั้นเป็นตอนเรื่องลดพนักงานนี่ก็คือจะต้องพิจารณาให้สอดคล้องกับแผนการเกษียณก่อนกำหนด
ครับ ฮะ ครับ
และแผนสมัครใจลาออกด้วย
อืม
นี่เห็นไหมคือมันจะมีขั้นตอนทุกอย่างเนี่ยมีขั้นตอนหมดไอ้เรื่องการขายทรัพย์สินเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ
ครับ
ขายทรัพย์สินปรับลดจำนวนเครื่องบินให้เหมาะสมเครื่องบินที่ไม่เหมาะสมหรือสิ้นเปลืองน้ำมันก็ต้องปลดระวางหรือดำเนินการขายทิ้งเพื่อลดภาระด้านการซ่อมบำรุงและค่าจอดต่างๆ
ฮะ ครับ ครับ
ส่วนเครื่องบินใหม่เนี่ยนะฮะถ้าเกิดไปรับมอบมาเนี่ยมันก็ไม่คุ้มรับมอบมาบินแล้วก็ขาดทุน
ครับ
ก็ยืดเวลาการส่งมอบเครื่องบิน
ฮะ
การรับมอบเครื่องบินรวมถึงการเรื่องการหารายได้อย่างที่พี่เบิ้มบอกไปแล้วก็คือเรื่องตั๋วก็ต้องไปจัดการ
ครับ ฮะ ครับ
นะครับนี่แหละฮะแล้วการคาดการณ์นะครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่การบินไทยคุณจรัมพรโชติกเสถียรเนี่ยบอกว่าการบินไทยขาดทุนต่อเนื่องเนี่ย5ไตรมาส
ครับ 5 ไตรมาส
ผลประกอบการบริษัทและบริษัทย่อย สำหรับงวด9เดือนเนี่ยสิ้นสุดกันยา57ขาดทุน
ครับ
9,200 ล้านบาท
ฮะ
บริษัทจึงได้ต้องทำแผนปฏิรูปองค์กรนี่นะครับคณะกรรมการบริษัทเห็นชอบแผนนั้นแล้วและเสนอให้กนร.เห็นชอบเมื่อวานนี้นะครับสาระของแผนเนี่ยเบื้องต้นก็ดังที่เรียนไปแล้วแล้วก็ยืนยันว่า2ปีกลับมาเติบโตนี่สรุป
ครับ อืมฮะ
2ปี
2 ปี
เราจะกลับมายิ่งใหญ่
อืม
การบินไทย
ฮะคือ
มีเวลาเท่านี้แหละ
ปัญหาหนึ่งเนี่ยที่เขาพูดถึงเนี่ยมันสะเทือนใจมากนะ
ครับ
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย พนักงานการบินไทยเนี่ยนะฮะ ขวัญและกำลังใจเนี่ยพลังขับเคลื่อนเนี่ยในการที่จะต่อสู้เนี่ยนะฮะ
ครับ
มันน้อยมาก
ครับ
ก็ต้องไปปลุกเร้าขวัญและกำลังใจของพนักงาน
ครับ
แล้วก็สุดท้ายที่พี่จะฝากไปถึงพลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะท่านเป็นเสืออากาศเก่านะ
ครับครับ
ไปดูแลเรื่องของบุคลากรฮะ ตอนนี้นี่ขาใหญ่จากทหารอากาศนะฮะเต็มไปหมดตั้งคนไปกินเงินเดือนสูงๆเป็นแสนเป็นแสนไม่ทำงานเนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะอันนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้การบินไทยมันขาดทุนฝากแค่นี้แหละนะฮะเวลาหมดแล้วครับ
ครับ อ่ะเลยเวลาแล้วนะฮะส่วนเรื่องของสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ครับ
เดี๋ยวเบรกหน้าคุณสำราญ
ฮะ
คุณถนอมเกาะติดตลอดแน่นอนเรื่องการเมืองติดตามกันต่อเนื่องได้
ครับ ครับ ฮะช่วงนี้เราก็จะไปรับเงินคนละ2 ล้านก่อนนะฮะ 2 ชั่วโมงไง
ค่าอะไรฮะ อันนั้นมันพวกโกดังข้าวได้
<laughs> พบกันใหม่วันพรุ่งนี้เช้าวันนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ